ใส่ ถั่วมีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งมื้อนี้สาวรุ่งสิมาเฮ็ดผัดพริกแกงถั่วหมูสับพี่น้อง สาวรุ่งใส่พริกแกงแล้วก็ใส่หมูสับลงไปพี่น้อง ผัดพริกแกงถั่วหมูสับเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง สาวรุ่งจะเอาพริกแกงลง คนไปเรื่อยๆให้หมูมันสุกซะก่อนน่ะพี่น้อง ใบขี้หูดลงให้มันหอมหรือว่าใบมะกรูด เติมน้ำพี่น้อง ใส่ยามใดก็คือว่าน้ำมันหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะเติมน้ำอีกก่อน สาวรุ่งสิปรุงสิใส่น้ำมันหอยพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นน้ำตาล รสชาติตามใจมักเด้อพี่น้อง เป็นผงชูรสหรือว่าผงนัวแบบนี้ ซอสฟ้าเขียว หมูสับมื้อเดียวก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวรุ่งสิเอาบักถั่วใส่ ถั่วมีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง อืม ผัดพริกแกงถั่วหมูสับ สีสันเป็นตาแซ่บไปเนาะเป็นอาหารง่ายๆสบายเนาะบ่ยุ่งยาก ผัดแป๊บเดียวก็สุก เริ่มหอมมาเด้พี่น้อง เริ่มหอมแล้ว ข้าวเจ้ากะแซ่บข้าวเหนียวกะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใหญ่ก็กินกับข้าวเจ้าเนี่ย หอมใบขี้หูดหรือว่าใบมะกรูดนะพี่น้องหอมหอม อันนี้ติด ใบมะกรูดติด แนวคนสลุง อันนี้มันสุกเขาสิเอาหัวละพาลงเนาะ เดี๋ยวสลุงสิซีมังกรพี่น้อง เติมหวานหน่อยนึงก่อนพี่น้อง สมว่ารสชาติตามใจมากนะพี่น้องนะ สลุงสิเอาหัวละพาลง อ่าเป็ดตาแซ่บละเป็ดตาแซ่บละพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องสลุงก็เอาจานมาละสิตักใส่จานให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะโอ้ยหอมหอมพี่น้องดี ผัดพริกแกงถั่วหมูสับสลุงก็เรียบร้อย ถั่วสุกพอดีเนี่ยพี่น้อง แล้วแล้วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผัดพริกแกงถั่วหมูสับสลุงหอมหอมเนาะพี่น้องเนาะสลุงก็ขอขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่เขามาเบิ่งเขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวลุงบ่ถิ่มบ่ป่าเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศต่างแดน ไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ